Okay, let's do this.
ไหนสิเกมเป็นไงเข้ามารอบแรกไม่เข้าใจหาเลยเลย อิงเต็มกระดาน มาผมเข้าเกมและ
เข้าแล้วเหรอแล้วยังเชิญแป๊บ
เออเชิญมา
ดูแป๊บ
ดูเลย
ไม่ดูอยู่ว่าคนไหน
อ๋อ
ชื่อ stream ชื่อ stream นี่ไงเจอแล้ว
เชิญแล้วเชิญอยู่เลย
เจอแล้ว
ไม่มีภาษาไทยจริงดิ
ไม่มีหรอกนะภาษาไทยอ่ะหัดอ่านภาษาอังกฤษบ้างดี
อ่านไม่ออกสักคำเลย ไหนดูเซ
เนี่ยมาแล้วเฮ้ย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 
ไหนอ่ะอุ้ยหล่อเท่ปะโอ้คนเติม
เฮ้ย จริงไปคนเริ่มเลยแล้วกันเติมแล้ว
อธิบาย เร็วเหลือเกิน
ไม่ต้องจัดหรอกเปิร์กอะ <laughs>
เปิร์กเปิร์กอะไรไม่รู้จัก
แค่ย่องตามมาก็พอ
โอ้ยเราเป็นสายย่อง
เออ เดี๋ยวนะทำไมมัน40เอ๊ะ
ไหนกดอะไรมีอะไรให้กด เนี่ย
We got a bank here. Not a big branch, but I've learned that the vault is temporarily holding.
กด ready กด ready
Ready เกมเสียงคนพูดภาคเสียงดังมากเลยอะคุณอุ้ยลำดับโอ้โห hard เลยเหรอ
There's the bank.
เก่งกาจขนาดนี้เชียว ผมทหารเกณฑ์นะ คุณ
Two ways to go about this, gentlemen.
เออ ทหารเกณฑ์ก็มาเถอะ
Go loud. You know how to do that. But if you're hoping to raise your game, look for key cards and unlock the vault.
กด F ชี้คน ได้ชี้ตำรวจได้ชี้ กล้องได้นายก็
Car trunks are a good place to look.
ไปกด F ชี้เอา
Frame.
F หรอกดยังไงผมไม่เห็น เป้ากลางเลย
I'll wait here.
Stay out of frame.
ไม่ต้องดูเป้ากลางเอาหน้าจอ
Look out. Guard.
โอ้เกมแบบสมจริง
ระวังกล้องมันเห็น เออ
ในกล้องผมเมาส์เร็วชิบหายเลย
เห็น เห็นกล้องก็เอา หน้าจอแล้วกด F
โอ
ทีสองทีก็ได้
้
An access ladder with the hatch unlocked. These sloppy assholes deserve to be robbed.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนจิกเฮ้ยมีปืนเอาปืนมาจากไหน
Guard. Careful. Get down.
เข้ามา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 พ่อหนุ่ม
Down.
ผมอยู่หลังคุณผม
เข้ามา
Down.
อยู่หลังคุณ
This place will have cameras. Be careful.
เข้าไงวะ เอ้ยใส่หมวกแล้วเว้ย
Crap, that's the alarm. All right, gang, time to go loud.
ไง
พ่อหนุ่มเข้าไป ใน
And there goes the escape driver.
แบงค์ซะ
Keep going.
ผมอยู
I'll figure something out.
่ หน้าตู้
Remember to go grab the thermal drill.
เข้าไปใน ตู้ไม่เข้าไปในแบงค์แล้วกด F กด F กด F ขู่ทุกคน
ไป
That's it. Now let's get it to work on that vault.
ยกมือขึ้น
All right. Stay down, all of you.
นี่คือการปล้น
A lot of good for you, as long as you got them under control.
ไอ้ยมีปืนมีปืนมี ปืนอ๋อต้องเจาะต้องเจาะ
Stay low. Houston, tag along.
All right.
Everybody stay down.
จริงจริง
นี่คือการปล้น
Stay still.
ยกมือขึ้นและนอน
Okay, let it work.
ลง
There's a police counter-strike on the
Down.
แปลก
way. Keep them off it.
Follow me.
Come on, get off your phone.
ระวังตำรวจระวัง ตำรวจ
Stay down, everybody.
ตำรวจหน้าตายัง ไงอ่ะ
Get up and I will put you back down.
เหมื
Stay down, people.
อนตำรวจเลย
เฮ้ยเฮ้ยกระจกแตกตำรวจยิงผมรู้ เฮ้ยไม่ชินเลยปัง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 
จริงปะเนี่ย
มีแม็กเท่าไหร่วะเนี่ ย
We have SWAT on the adjacent roof.
ใครวิ่งอยู่ข้างนอกคุณ
Heads up!
เข้ามาอันตราย
ยิงไปยิงไป
Stay down, all of you.
ทำไมทุกคนนอนหมดแล้วอ่ะ
Stay down.
Better brace yourself.
ยังมีชีวิตไหม
There's a
นั่น
เนี่ย
police assault coming.
แหละ
ETA 30 seconds.
เขาปล่อยทุกคนนอนนอนไปงั้นแหละ
Stay where you are.
อะไรอ่ะความปลอดภัยเมืองนี้มีตำรวจแค่2 คัน ยิงโดนไหมเนี่ยดูไม่ออกเลย
ซ่อมเองซ่อมเองยิงไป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 
ยิงยิงยิง
Stay down.
ยิงยิงยิง
Stay down, all of
จอโคตรมึนหัวเลย ยิงโดนไหมเนี่ย
Got a shield over here.
ปัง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 
Brace yourself.
เกมยุคไหนเนี่ย
เก่งมากเก่งมากเกม
ปังปังปัง
ปีที่แล้ว
ปังปังปัง ปัง
Almost there. Time to patch through to my pilot.
ปังปัง ปังปังปังล้มล้มหนึ่งล้ม หนึ่งผมยิงล้มหนึ่ง
Broadsword calling Danny Boy.
มาก เก่งมาก
Time to drop the skyhook cage. Over.
ตำรวจมีโล่อะทำไงจะอุ้ยหัวกระบาลผมโดนยิง
เรามีโลกก็ปล่อยไป
Hey, Houston!
We're going to use the bank roof as the pickup for the cage.
กำมอนอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเลือดแดงเลือดแดงเลือดแดง
Over. All right. The parking lot behind the bank is where the pilot is expected to pick up the cage.
หนี ผมหนี ชีวิตผมสำคัญกว่า ปังปังปัง
Have it ready.
ไหน
ทำไมจอผมฟ้าอย่างนี้มองไกลๆไม่เห็นเลย เฮ้ยโอ้โห ตำรวจใกล้ ใกล้มากเข้ามายังไงนี่
Hands up, motherfucker!
สะดุ้งสะดุ้ง ไม่นี่ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนผมทำหน้าที่
Shield down!
เก่งมาก ข้างหลังเข้า
Shield eliminated!
ยิงโดนเพื่อนเพื่อนตายไหมเนี่ย
Everybody stay down!
ไม่รู้จำไม่ได้
แต่ผมไม่มีปืน เก็บแม่งเลย
เก็บกระสุนเก็บกระสุน
ปิดได้ไหมเนี่ย เฮ้ยผมมีปืนกล
They're up in the attic with snipers.
โดนมันชนใส่
Put your motherfucking hands up!
สู้สู้ยิงสู้สู้
โอ้ย
He's going to drop off the pieces for a skyhook.
มีปืนหลักแล้ว โหดแล้ว
You gotta put it together an aluminum cage.
ผมโหด แล้ว
Load it and then set up a cable on a balloon.
ไม่โหด แล้วไม่โหดแล้ว โดนเข้าหลัง
Right over. Grab the cable.
กาด ยังผมยังรอด
He's down.
ไม่ล้มไม่ล้ม นั่นใครไม่รู้ไม่เก่งเท่าผมล้มไปแล้ว
เออ
ระเบิดแฟลชอีเหี้ย
เก่งมากเก่งมาก
ไอ้มองไม่เห็นอะไรเลย น็ แล้วเหรอ
Kinda.
Find the bags for the cage and get them to the parking lot.
แม็กกัน เฮ้ยขอบคุณครับมีคนชุบ อุ้ยเก่งมากเลย เอ๊ะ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  ยิงไหลยิงตูด ยิงก้นยิงหน้า โอ้ยแฟดผมเกลียดที่สุด
ได้ไปหยิบสีส้มๆเหลืองๆด้านนอกได้ไหม
สีส้มๆ ผมวิ่งอยู่เลือดน้อยจังวะเอ้ยโดนอะไรวะ มันโดนสไนยิง นั่นแน่โอ้โหตำรวจเต็มเลยพี่
ตู้ตู้ตู้
ตุ๊ตู่ตุ๊ตู่ผู้ชาติ ผมช่วยกาดผมช่วยกาดไม่รู้ใครมาด้วยกัน กระสุนน้อยจังวะปืน เก่งผมเก่งขนาดนี้โอ้ยอีกตัวหนึ่ง เก็บได้ขั้นเดียว เพื่อนฝากที่เหลือด้วย
Don't let the taser get close!
เก็บเอาไปวางเก็บเอาไปวาง
เก็บเอาไปวางตรงไหนเอ่ย
ข้างๆไงตรง29 เมตรตรงนู้นน่ะ
โอ้ยไก่อ้อเฮ้ยโดนอะไรยิงเว้ย
Those look like
อย่าบอลช่วยอย่าบอลช่วย
ปอจ๋าเต็มเลยจ้าหลบก่อนลูก sniper โคตรน่ารำคาญเลยยิงไงวะเนี่ยยิงให้โดน โคตรสูงเลยพี่โอ้ย
Let's get back in the game, fellas.
โอ้ยโอ้ยขอหลบก่อนขอหลบก่อน
Putting them down.
ลงหมดแล้ว
Give them hell, guys. They sure intend to treat you the same way. New units are
ผมวิ่งยังไงเนี่ยเกมนี้
กดชิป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 
ไม่ค่อยวิ่งเลย
วิ่งนั่นแหละ
หมวกเยอะจังเลยนะพวกหนูเนี่ย
เก่งมากเก่งมากเก่ง มาก
Start stacking
ไม่ทนนะผมยิงไม่ได้อะ
Deposit boxes are a bit of a lottery.
มาตรงจุดแล้วอ่ะให้ทำไงอ่ะ
Find it and bag it.
กด ทิ้งกดทิ้งกดจีกดจีกดจี
กด G ผมตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอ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  เดี๋ยวแลกตัวเดี๋ยวแลกตัว
มัน อุ้ยเหลือเรียกตัวด้วย
เออ เดี๋ยวยัดเงิน
เงินยัดเงินยัดทองอุ้ยสมกับเป็นการปล้นสมกับเป็นโจรเงินตัดสินทุกอย่าง
Taser spotted, look out!
ตู้เซฟยุคไหนเนี่ยเอาสังกะสีมาปิด
Heads up, people.
เอา หมดแล้ว
Another assault wave coming your way. 30 seconds to impact.
จริง
Fantastic. Dallas is back from custody.
เอ้ยผมสิงใครแวะ
ตัวใหม่น่าจะตัวเดิมแหละแต่
เออ
You need to get that cage set up. Hostage rescue attempt underway.
สู้สู้ สู้สู้
ตู้ตู้ตู้ยิง ทำหน้าที่ทำหน้าที่เก่งมาก
They just set another civilian free.
ช็อตกัน เลือดก็มันน้อยจริงด้วย ปัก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 อย่าเอาโล่เข้ามาดิ
Shield taser down!
แม็กหมด ไอตัวมิโลเราทำไงได้มั้งเนี่ยคุณโลโคตรหนา
วิ่งได้
งา
Yeah, they just put snipers into play. More snipers are moving in.
เรามีปุ่มเตะไอ แทงหรือว่าอะไรไหม กดปุ่มอะไรคุณ
มีนายก็เอา แต่คนเล่นกัน
อ๋อปุ่ม E โอเค
โอเค
ผมจะได้ส่วนได้ตอนพักแม็ก ตอนนี้ต้องไปไหนเนี่ย
ไปเก็บของน่าจะที่เดินนายไปวางไว้ตรง
อุ้ย
ว่าโดนแล้วโดนเล่นแล้ว
กำลังวุ่นวายมึนหัว ไม่รู้ต้องไปไหน
โอ้
เออไปไหนก็เจอแต่ปืนชีวิตจริงตายห่าไปแล้วเลย
Bad, bad shape. If you go down again,
นี่
beyond help.
ไอ้บนหลังคาบ้านเราจะยิงยังไงอ่ะ ไอ้พวก sniper อุ๊ย
โดนกันแล้ว
ผมโดน sniper ยิงตาย
โอเคแปลว่านายบู๊ไม่ไหวสินะ ฉันรู้แล้ว
ผมโดนรอบทิศเลย
ฉันจะย่องเข้าก็ได้ นายเห็นหมอนี่ไหม
เห็นสวัสดีครับ
On the ground!
อ้าว
Get down or you'll regret it.
โอ้ย get down
เอ อ
อุ้ยอุ้ยอะไรหล่น
Come with me.
อ้าว
Follow.
มีไฟนุ่นไฟ นุ่น
Come on.
นายต้องกดใส่
Follow.
หน้ากากก่อนนายถึง ทำนี้ได้
Keep the people down. Keep them quiet.
อ๋อผมต้องเป็นโจรก่อนเข้าใจ
That red ladder will get you onto the roof.
เออ ขอเช็คก่อน โอเค
เสียงมิดมิดมิด
รอตำรวจเดินมาดีกว่า ปุ๊บไม่เห็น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 
We're hungry here, but fine.
ไม่เห็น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 
Send sandwiches.
โคตรเนียน ตายตรงนี้แท้ๆน่าสงสารมันเลย
จริงไม่มีใครรู้เรื่อง
นี่เก็บแหละ
อุ้ยมีการเก็บศพ
ดูกัน ตำรวจอยู่ไหนอีกที่หนึ่ง
โอ้ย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 
อ๋อมีตรงนั้นอีกที่หนึ่ง
มองมองมอง โอ้ยโอ้ยเกือบโดนเห็นเกือบโดนเห็นเกือบสร้างเรื่อง
โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวนายเข้าไปกลางร้านแล้วกด F นะพร้อมนะพร้อมยังพร้อมยัง
อือฮึ อ่าเออเออ
3 2 1
กด F
Reach for the sky. Down on the ground, people.
On the ground.
Everybody on the
Down.
F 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 F
ground. Get down, people.
ผมเก็บหมดแล้ว
Stay
Everybody on the ground.
fucking lick the ground, motherfucker.
And don't move.
โอเคช่างมันเถอะ
Everybody stay down.
เอาเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น
Damn! Red lights across the board!
ตำรวจมีปืนอ่ะกัน ตัดทิ้งไหมอ่ะ
Forget the key cards, the time lock, and the softly softly crap.
มันไม่เกี่ยวว่า ตำรวจมีปืนไหม
It's Plan B time. And there goes the escape driver.
มันเกี่ยวที่ว่าเรา ทำ stealth แตกไง
Keep going.
ล่ะพ่อหนุ่ม
I'll figure something out.
ทำไมคุณทำ stealth แตก
Remember to go grab the thermal drill.
อ่ะ
เออ
That's it. Now let's get it to work on that vault.
จริง
ไอ้พวกนี้นี่
โอ้ กด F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  ที่ตัวนั้นต่อ ทีหนึ่ง
Everybody stay down. Stay down, people.
เอ่อ
รอไปรอไป
Stay.
Okay.
205
The chopper is deploying on the roof.
จอโคตรเบลอร์เลยผม เอา
Be careful.
เกมจอเล็กมาขยายจอเล่นหรือไงวะเนี่ย
คิดไปเอง
โอ้
Police scanners coming to life.
เขามาเป็นฮออ่ะเอาไงดี
Okay, fellas, lock and load.
ไม่เข้ามา จากข้างบนเลย
You've got a police assault on the way in about 30 seconds.
ใช่ เขามาจากฮอ บินมา
Drill's almost done. Pass you through to the pilot.
โอ้ย รู้สึกเหมือนโดน คนสะกิด
Broadsword calling Danny Boy.
ไหล่
Deploy the skyhook.
โอ้ยไม่น่าใช่
Our boys are waiting.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าเอง
Over.
ไปยิงไปยิง
โอ้ยจากไหนยิง
โอเคซ่อม อัตโนมัติเยี่ยม
We're using the roof as our pickup spot. Over.
Stay down.
Request declined, Broadsword. Over and out.
Stay still.
Do as you're told, goddammit!
โอ้ยจากไหนยิงวะ
I can shut down every airport for 1,000 miles and have you tits in the ocean.
อ่ะ สะกิด กันดีเหลือเกิน หลบก่อนแล้วกัน
You spineless turd. Over. 2 minutes. Over. Roger that, Broadsword.
Taser eliminated.
ชุดทำจากอะไรอะพี่แบ่งผมใส่มั่งดิ
The pilot is on his way. He's going to pick up the cage from the roof. Get it ready.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ยิงแม่นจังเลยจากไหนนี่ แล้วเอียงคอมองได้ไหม
ไม่ได้พี่แค่
โอ้
แค่นี้
โอ้ยเจ็บ อีใต้โย
ไปซ่อมเครื่องก่อนซ่อมเครื่องก่อน นายสู้ๆนะ
เอฟค้างผมโดนยิง
งั้นยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน้โอ้แย่แล้ว
โอ ยามันมาเต็มเลย ตรงผมคนเต็มเลยอะ
โอ้ แม่เจ้า รอไม่ได้
เออจอหมุนติวติว เราต้องการกำลังโจรเพิ่มอีกหนึ่งนาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
He's dropping the pieces of a skyhook.
บอทกำลังมาบอทกำลังมา
Assemble them and send up the balloon. The pilot will do the rest.
อ่า
Well done! Dallas,
เกิดแล้วเกิดแล้วนายไปซ่อมเครื่องซ่อมเครื่อง
เกิดแล้ว เกิดซ่อมช้าจังไอ้โดนยิง หลบก่อน หลบแล้วนะ
Okay, the cops, they just stepped up their efforts.
ไอ้ ทำงานเก่ง
Counter units incoming.
มากผมทำ
You need to take hostages to be able to trade.
หน้าที่
Tie somebody down with your cable ties.
นายไปกด นี่แล้วแดง
Vault is open.
ใช่
Start stacking that cash, gang.
ไม่มีอะไร เลย
ที่ เดียว
ไม่รู้แอบเข้า
เข้าไปเปิดเข้าไปเปิด
You'll stand a good chance if some guys provide cover while others work on those deposit boxes.
ตา เวอ ร์
จริงไม่มีคนเปิดให้อะดิ
ผมมีแต่ซากุไร
Taser!
อ้าว
I got the taser!
ช่วยคนยิงไหม เป็นเยอะนะ
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอผมขออีกตู้หนึ่ง
ได้ระวัง
เสียงโคตรละงมเลยอะไรวะเนี่ย
Watch the shield!
ไม่มีอะไร ตบ ส่วน มีระเบิดแล้วลูกปลาแม่ง
I'm hurt. Need a medic. Shield down.
เออแปลก
Getting things done.
อุ้ยกับโอ้โหมาเป็นโลกกัปตันอเมริกาเลย ปับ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 ยิงตีนยิงตีน โล่ไปถึงตีนแล้วไปกันได้วะ อะไร
Check your six.
อุ้ยแปลก
Tougher SWATs are rolling in.
ยังไงที่ตู่ ไอเรา อยู่นานแล้วเนี่ย
Not over yet, fellas. 30 seconds until the next police assault.
อ่า
It's one of those shields.
20 seconds to go.
หลังขานจากนี้ โอ้โหน่ากลัวน่ากลัวโอ้โหเขาใส่เต็มจัดเต็มเลย โอ้โหอะไรวะน่ะ
Anybody got a medic bag to offer?
น่ากลัวมากอะไรครับเนี่ย โลกก็แปลกประหลาดกว่าเขา
Shield.
แถมมี skill อะไร แปลกๆด้วย
Start moving the cash bags to the cage. That's how we get it out. Let's start moving those money bags to the cage, gang.
นายไม่มีหรอของ
กระเป๋าผมหายไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ ไปส่งของด้านบนได้ไหม มันจะได้ขึ้น ไหวปะ
ไม่แน่ใจแต่ต้องลองเสี่ยง
Taser is dead. Shield!
คุณเสี่ยงกับผมไหมอ่ะ
อันหนึ่งก็ได้ ได้ ได้วิ่งไปเลย
อืม จากไหนนักหนา อ้าวตอนไหนแม่งดัก ไหลเลย
เป็นไรมันไปโชว์มันไปโชว์
โดนสไนดักบนยอด ฉลาดจังเลย เร็วๆขึ้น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 
Snipers. More snipers are coming in.
Come on!
All right.
Anybody got a medic bag?
อะไรมีตัวประกันแล้วคนหนึ่ง
เอ้ย
อยู่
ก็ว่ามันโยนหรือว่าโยนเข้าได้ที่ไหนได้ ทำไมข้างในเยอะจัง
Shield!
Kill the shield!
เฮ้ยอะไรเนี่ย
Thanks, man.
ไอตัวโลดชิวน่ากลัว
Sniper kill!
For fuck's sake!
ยิง cover ไว้ยิง cover ไว้แกะไม่เสร็จ
ยิงโมเวอร์
A shield!
ยิงไม่โดนเครื่องคิดเลขไอ้เครื่องคิดตังค์เครื่องคิดเลขเลย พยายามยื้อแต่หน้าผมเทาแล้ว
ไปก่อนยื้อไปก่อน
เอาจริงๆนะผมยิงอะไรผมยังไม่รู้เรื่องเลยจอไม่ฟ้ามัวเลยกัน
ยิงไปเถอะ
A shield!
อย่างนี้นี่เองระบบยิงมั่วๆกะไปเถอะ
ตัวประกันที่
เกมคนเล่นเกมเขาเล่นอย่างนี้นี่เองผมเข้าใจแล้ว
Taser is dead!
แทงแตกแทงล้ม
ดีดีมากดีมาก
แต่เขาเสริมพี่แก้วอ่ะล้มเร็วอู้เก่งจังหวะยิงดี
Eliminated.
ไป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  เว้ยไปด้วยไหน
ตายอยู่แล้ว
ไปไปดี
Shield
เอามา
ล้มล้มล้ม ที่บ่ายแม็กหมด
You just gave me a few more gray hairs. Let's get back in the game, fellas.
ลุกไงสิ
เป็น newbie เวลสูงกับคนเล่นเทคนิคล้วนๆไม่มีเรื่อง
Watch out, it's a shield.
จริงทำไมพวกคุณทำกับผมอย่างนี้
แหละ
วิ่งแอะตายเลือดเหลือศูนย์
Haven't killed any civilians, though. The police are willing to trade you pretty much right away.
ขอบคุณครับทุกคนเดี๋ยวขอยืมตัวโฮนิดนึงนะ
ไม่เชื่อว่ะ
<laughs>
The shield is
น้องเมดลองกอง
We need to
เฮ้ยผมเกิด
Great job.
เยี่ย
ไม่มีอะไรปะ
แจก
มันกินอะไรพี่ก็บอกแล้วเหรอพี่ไม่ต้องพูด
ไม่เหมือนด้วย
ไม่เหมือนตรงไหนอ่ะไม่
ไอ้หยองโห
โอ้ยไปหยองไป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 ทางนี้ต้องนู้นนู้น
ไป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 
ไปเขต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 วิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่รู้ไม่รู้มันไปยังไง ทำไมมันลงสโล ตายซะตายจ้าตายจ้า จ้ามีคนล้ม คนนำทางผมล้ม
Snipers are being brought in, people. The cops are deploying more snipers.
ไม่เห็นอะไรเลย
You're in really bad shape, you know. Next time, it's
ตายซะไอ้คนชุบตายซะ
เออหรอกนะ
หมอตายซะ มองไม่เห็นฉันไม่รู้ใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรู
เอาเข้าหลุมเข้าหลุมเข้าหลุม
Somebody help Bodhi.
อ่ะ
ไหนว่าหลง
เข้าหลุมลงหลุม
หลง หลง
ลงไปลงไปหาที่ทอ
ผมทิ้งเพื่อน
Hostages. Use your cable ties to tie them down.
ไปแล้ว เขากดเล่นกูแล้วไปทางไหนวะเนี่ย
Gang, we have a lot of firepower rolling our way. You need to get to the van right now.
ลงไปลงไปเลี้ยวขวาดิ
เลี้ยวขวายังไม่ถึงขวาเลยถึงแล้วขวาอ้ายเด็กเหี้ยดังหลอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงไปตรงยาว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 เลี้ยวขวา
ลงไปลงไป
ตรงยาวตรงอีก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 เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ซ้ายมือซ้ายมือ ซ้ายอีก
This goddamn place is a
ขวา
จะไป
mess.
ซ้าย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 
ไหนซ้ายซ้ายซ้ายไปขวามาขวาไอ้หลอกลวง
อ๋อโดนต้ม
ไอ้เต่านินจา แกเหี้ย
ซ้าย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 
ซ้ายซ้ายซ้ายผม
ไปตันปะตันปะขวาอีกที
ตะอัด
ไม่ตันไม่ตันไม่ตันกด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 
อ้างัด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 
งัดงัดงัด
อุ้ยสักจ้าเอาตะกุไหลมาแค่เดียว
เออไม่มีคนช่วยงัดให้อะดิ
จริงคนเอ๊ะอะไร บองเบลเลอร์ นี่มาช่วยหรือมาบัง
ตรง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 
เอ้ยเปิดเปิด
Them down,
เปิดแบบดีเลยนะเกิน
law cuff himself.
ตรงตรงเว้ย
There's your way out, gang.
ไปยังไง ผมต้องขึ้น
Fresh air awaits.
บันไดบันไดบันไดขึ้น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 
ขึ้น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  อยู่ไหนเนี่ย
นั่นแหละข้างหน้าตรงไปนั่นแหละเก่งมากเก่งมาก
ขึ้นรถ
Yes, tightest crew ever!
อ่ะรอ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 ยืนรอ
อ๋อรอเพื่อนรอเพื่อนโอ้ลืมไปว่ามีเพื่อนมาด้วยนึกว่ามาคนเดียว
เห็นไหมได้ตังค์ได้เวล เออ
โอ้ย ไปเปิดการ์ด
เวลอัพแล้ววะดิ
เปิดการ์ดติดการพนันนี่หว่าเกมนี้
เออ
ผมรู้เลยอุ้ยอุ้ยมี skin ปึงด้วย
เออได้เงินเดี๋ยวชี้
จริง
ได้โอ้โห
หู80,000
ได้80,000
ใช่เยอะหรือน้อยเนี่ย
มี skill ให้อัพแล้ววะเด้